ไม่ใช่สาเหตุที่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้เนี่ยภาพข้างหลังหมอเป็นเครื่อง เป่าลมร้อนนะเขาบอกว่า น่าสงสัยเรื่องของภรรยามากที่สุด โดยนักสืบที่ชื่อว่าลอยเนี่ยเขาสันนิษฐานนะว่าไอ้เครื่อง เป่าลมร้อนเนี่ย หล่นกระแทกศีรษะของภรรยาที่อยู่ในห้องน้ำแล้วอาจจะเสียชีวิตหรือตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือก่อนที่เสียชีวิต และคุณจีนแฮกแมนเนี่ย พยายามที่จะไปลุกไปช่วยแต่ก็ล้มลง แล้วก็เสียชีวิต ซึ่ง เขาบอกคนงานที่ทำสวนเนี่ย บอกว่า ไม่เห็นบ้านเนี้ยออกมาจากบ้านเนี่ยเกือบสองอาทิตย์แล้ว และตำรวจเนี่ยที่เข้าไปพบศพเนี่ยศพเนี่ยก็มีลักษณะของ ของการเน่าเปื่อยแล้วค่อนข้างมานานพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภาพของสุนัขจริงๆเนี่ยสุนัขในบ้านเนี่ยของคุณจีนแฮกแมนเนี่ยมีอยู่สามตัวนะตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย เสียชีวิตแต่อีกสองตัวที่อยู่ข้างนอกห้องน้ำไม่เสียชีวิตตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆหน้าห้องน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ยออกไปวิ่งอยู่ข้างนอกบ้าน นะดังนั้นอย่างที่บอกว่าสมมติฐานที่นักสืบเขาสงสัยก็คือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ กับคุณภรรยาของคุณจีนแฮกแมน